ฉีดค่ะ จะได้มีภูมิคุ้มกัน
จริง ๆ ก็ไม่ค่อยอยากจะฉีดนะคะ
ฉีดก็ดีนะครับ
ฟังเขาก็รู้สึกกลัวเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พระคัมภีร์มีคำตอบ เนื้อหาที่พยายามจะตอบคำถามต่างๆในมุมมองของพระคริสตธรรมคัมภีร์ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แต่ละวันได้ยินคำถามมาก ในบรรดาคำถามต่างๆที่มีการถามมากเหล่านี้พี่น้องทราบไหมครับว่าเป็นคำถามยอดฮิตอะไร คำถามนั้นก็คือ คุณฉีดวัคซีนหรือยัง วัคซีนโควิด สิบเก้า คุณฉีดหรือยัง หลังจากนั้นก็มักจะถูกถามว่าฉีดเข็มที่เท่าไหร่แล้ว และก็จะตามด้วยวัคซีนอะไรล่ะที่ฉีดไปนั้น นี่เป็นเนื้อหาสิ่งหนึ่งที่พี่น้องอาจจะเจอในแต่ละวันด้วยวันนี้ และก็ความสนใจของเราอาจจะมีคำถามว่าในแต่ละวันนั้นเรามีกี่คนบ้างที่ติดเชื้อไวรัสโควิด หรือตัวยอดหรือตัวเลขต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเป็นยังไงบ้างสิ่งที่น่าสนใจมากท่ามกลางวันนี้นะครับ ประชากรประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านคนที่มีอยู่ทั่วโลกวันนี้ มีการผลิตวัคซีนโดย ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ หรือว่าองค์กรอนามัยโลกก็ได้แจ้งว่าวัคซีนมีการผลิตออกมาแล้ว หกพันแปดร้อย สี่ร้อย ล้านโดสวันนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มีการฉีดครบแล้วประมาณ สองจุดเก้าสอง พันล้านคนเท่านั้น หรือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ถ้าดูตรงนี้พี่น้องครับอาจจะไกลไปนิดหนึ่ง แต่ถ้าเรามากลับมามองดูประเทศไทยเรามีประชากรประมาณ หกสิบแปด ล้านคนวันนี้ ปรากฏว่าวัคซีนที่ประเทศไทยรับมาแล้ววันนี้มี หกสิบหก จุดหก ล้านโดสเข้ามาแล้ว แต่ปรากฏว่ามีการฉีดไปแล้วประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านโดส นี่ผมกำลังพูดประมาณช่วงของปลายเดือนตุลาหรือประมาณตัวเลข สามสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรประเทศไทย คำถามที่น่าสนใจและถามกันอยู่วันนี้ก็คือว่าทำไมคนฉีดน้อยจัง และมากไปกว่านั้นท่ามกลางคริสเตียนเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันหรือกำลังคุยกันว่าคริสเตียนควรจะมีการฉีดวัคซีนหรือไม่ หรือเราเองก็จะไม่ฉีดวัคซีน ดังนั้นเนื้อหาต่างๆจึงเกิดขึ้นว่าทำไมไม่ฉีดวัคซีนกันในท่ามกลางคริสเตียน หัวข้อวันนี้ที่กำลังอยากจะชวนพี่น้องพิจารณาหรือคิดด้วยกันในมุมมองพระคัมภีร์ก็คือคริสเตียนควรจะฉีดวัคซีนหรือไม่ แต่ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาคำตอบต่างๆนี้ ผมอยากจะนำพาให้พวกเราพิจารณาถึงเหตุผลประมาณ สี่ อย่างที่ผมได้ยินมาตลอดในท่ามกลางคริสตจักรและข้างนอกด้วยอาจจะมีส่วน เหตุผลหลักๆที่คริสเตียนกำลังบอกกันว่าฉันหรือผมจะไม่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างที่หนึ่ง เหตุผลนั้นบอกว่าความมั่นใจในวัคซีนนั้นไม่มีนัก หรือไม่ค่อยมั่นใจในตัววัคซีนที่กำลังมีอยู่ในท้องตลาด อาจจะมีการบอกว่าวัคซีนที่มีอยู่ไม่มีการรับรอง หรืออาจจะบอกว่าวัคซีนที่ผลิตออกมานั้นไม่ค่อยแน่ใจในคุณภาพของบริษัทหรือประเทศที่มีการผลิตวัคซีน หรืออาจจะบอกว่าได้วัคซีนที่ไม่ได้คาดว่าอยากจะฉีดตัวนั้นหรือตัวนี้ที่ผลิตจากประเทศนั้นประเทศนี้หรือบริษัทนั้นบริษัทนี้เป็นต้นหรือจะมีคำอื่นๆมากมายแต่สรุปสั้นๆก็คือไม่มั่นใจในตัววัคซีนว่าดีพอหรือยัง เหตุผลที่สองที่ได้ยินในท่ามกลางคริสตจักรและกำลังบอกว่าเป็นเหตุผลที่จะไม่ฉีดวัคซีนก็คือมีการบอกว่าวัคซีนนี้มีเบื้องหลังของการคอร์รัปชันหรือมีคนที่ได้ผลประโยชน์อย่างเช่นอาจจะเป็นบริษัทอาจจะเป็นองค์กรหรือแม้แต่ประเทศก็ดีสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นหรือคิดในแง่เฉพาะเมืองไทยแต่ทั่วโลกก็คิดเหมือนกันว่ามีคนคนที่ได้ผลประโยชน์จากการรับวัคซีนหรือซื้อวัคซีนจากบริษัทต่างๆอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นคริสเตียนก็มีการบอกว่าไม่อยากจะสนับสนุนยังไงครับ นโยบายการคอร์รัปชันของผู้นำหรือบริษัทนั้นๆก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ฉีดวัคซีนตัวนี้ เหตุผลที่สามพี่น้องทราบไหมครับ คริสเตียนกำลังพูดว่าไม่ฉีดเพราะว่ามันขัดแย้งกับศาสนศาสตร์ความเชื่อของคริสเตียน อย่างเช่นได้ยินเสียงตลอดว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคที่ไม่ธรรมดาแต่เป็นโรคที่มาจากมารซาตานและเป็นวัคซีนที่กำลังผลิตออกมาก็ควบคุมหรือว่าพยายามจะใช้ระบบของเรียกว่าหกหกหกในยุคสุดท้าย และก็กำลังบอกว่าเลขของซาตานนี้เองก็คือที่กำลังมาทางโควิด สิบเก้า นี้เอง ดังนั้นคริสเตียนกำลังบอกว่าโควิด สิบเก้า หรือระบบโควิดนี้ก็คือเป็นการต่อต้านพระคริสต์และขัดต่อความเชื่อ ผมไม่ทราบพี่น้องเป็นหนึ่งในนั้นที่มีการอ้างเหตุผลนี้และไม่ฉีดหรือเปล่า อย่างที่สี่ยังมีเหตุผลส่วนตัวนะครับบอกว่า ส่วนตัวมีความสามารถพอที่จะดูแลสุขภาพตัวเองได้จะป้องกันได้และก็ยังอ้างถึงสิทธิเสรีภาพว่าจะฉีดไม่ฉีดก็มีสิทธิ์อันชอบที่จะทำได้ด้วย สิ่งนี้จริงพี่น้องครับ แต่หลายคนกำลังอ้างดังนั้นเมื่อเรามองดูเหตุผลคร่าวๆประมาณสี่อย่างที่จริงก็มีอีกนะครับแต่ว่าในท่ามกลางคริสตจักรคริสเตียนกำลังอ้างว่าไม่ฉีดเพราะอะไร พี่น้องทั้งหลายครับ คำถามก็คือคริสเตียนฉีดได้ไหม ฉีดโควิด วัคซีนนี้ได้หรือไม่ อย่างเช่นถ้าเราจะกลับไปมองเหตุผลที่บอกว่าไม่มั่นใจในตัววัคซีนจริงๆณวันนี้นะครับความจริงที่เราจะต้องตระหนักก็คือไม่มีวัคซีนตัวไหนที่ดีที่สุดหรือ perfect ที่จะช่วยรักษาเชื้อโรคต่างๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ดังนั้นในลักษณะถ้าเรายืนเหตุผลตรงนี้ เราไม่ควรจะรอวัคซีนที่ดีที่สุดเพราะมันไม่มี แต่สิ่งที่มีอยู่นั้นฉีดไปอาจจะได้ภูมิในการป้องกันโควิดอย่างดี และถ้าเราอ้างว่าเราไม่อยากจะสนับสนุนระบบคอร์รัปชันของประเทศหรือว่าของบริษัทนั้นๆจึงไม่รับยาหรือฉีดวัคซีนพี่น้องครับอย่าเสี่ยงสุขภาพของตัวเอง เพราะเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดมากเกินแต่สุขภาพของเราจะต้องดูแลและเป็นบทบาทหน้าที่ของเรา และถ้าเราอ้างว่ามันขัดกับหลักข้อเชื่อล่ะครับเรื่องนี้เป็นจริงหรือไม่พี่น้องครับที่เรามองว่าโรคระบาดแท้ที่จริงในมุมมองพระคัมภีร์เหมือนกับตอนที่แล้วกำลังบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่จะบอกว่ามาจาก พระเจ้ามาจากมารซาตานที่พยายามจะทำร้ายมนุษย์และมาจากตัวมนุษย์เองที่เป็นต้นเหตุ ถ้าเราดูพระคัมภีร์มัทธิวยี่สิบสี่ข้อเจ็ดเป็นไปได้ในยุคสุดท้ายจะมีโรคระบาดต่างๆมากมายเกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับยุคสมัยเป็นไปได้ แต่โควิดที่เรากำลังบอกนะครับหรือวัคซีนโควิดไม่ใช่ระบบหรือเลขหกหกหกที่บันทึกในพระคัมภีร์ แต่มีพี่น้องหลายคนคิดเรื่องนี้และพยายามจะอ้างว่า โควิด สิบเก้า และวัคซีนโควิดนี้เกี่ยวข้องกับหกหกหกไม่เห็นมีพระคัมภีร์กล่าวอย่างนั้นแน่นอนพระคัมภีร์มีการกล่าวถึงตัวเลขหกหกในยุคสุดท้ายจะมีระบบของเรียกว่าหมายเลขของสัตว์ร้ายนั้น คือเลขหกหกหก พี่น้องทั้งหลายครับ เนื้อหาของการบันทึกพระคัมภีร์ในวิวรณ์บทที่สิบสามข้อสิบหกถึงสิบแปดได้พูดถึงในช่วงยุคสุดท้ายกาลยุคจะมีระบบของ หกหกหกซึ่งจะควบคุมการซื้อขายระบบการเข้าถึงการใช้ชีวิต แต่พี่น้องหลายคนเอาเรื่องนี้มาผูกกับชีวิตวันนี้ว่าโควิดก็คือระบบหกหกหกมันไม่ใช่พระคัมภีร์พี่น้องครับและไม่ถูกต้องและบางคนพยายามจะอ้างนะครับระบบของหกหกหกเนี่ยตั้งแต่ผมเกิดมาสี่สิบกว่าปีนี้ก็ได้ยินเสียงมาตลอดมีคนอ้างว่าคนที่เป็นผู้ต่อต้านพระคริสต์ก็คือฮิตเลอร์บ้าง ตั้งแต่สงครามโลกเลยหรือเมื่อผ่านไปมาสามสิบปีอ่าวเปอร์เซียช่วงนั้นก็ว่านะผู้นำของบางประเทศอย่างเช่นอิรักก็ว่าเป็น แอนติคริสต์บ้าง หรือไม่นานมานี้เอง ไนน์ อีเลฟเว่น ที่ World Trade ที่บริษัทใหญ่ตึกนั้นที่ถูกชนก็ว่าเป็น ยุคสุดท้ายและก็เป็นเรื่องของหกหกหกบ้างแล้วมาวันนี้นะครับโควิด สิบเก้า ก็กำลังถูกกล่าวหาว่าเป็น หกหกหก เมื่อย้อนกลับไปประวัติที่มีอยู่เกี่ยวข้องกับการอ้างพระคัมภีร์พยายามจะยัดเยียดหรือยกใส่เข้าไปว่าเป็นระบบหกหกผิดทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ ดังนั้นสิ่งที่กำลังบอกก็คือการที่อ้างว่าโควิดเป็นระบบหกหกหกนั้นไม่ถูกหลักพระวจนะของพระเจ้า เพราะอะไรครับระบบหกหกหกที่บันทึกในพระคัมภีร์ชัดมากก็คือ เราจะเห็นช่วงเวลาต่างๆของประวัติศาสตร์หรือในมุมมองพระคัมภีร์มีการแบ่งช่วงเวลา วันนี้เราอยู่ในช่วงของคริสตจักรแต่หลังจากยุคคริสตจักรจะเป็นยุคเรียกว่ากาลียุคเจ็ดปี ระบบหกหกจะเกิดขึ้นในช่วงของกาลียุคเจ็ดปีและหลังจากนั้นจะเป็นยุคของพันปีและยุคแผ่นดินโลกสอนหรือยุคนิรันดร์ นั่นเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกพี่น้องครับดังนั้นถ้าเราจะมองเรื่องนี้หกหกอยู่ที่ไหนเวลานี้เราอยู่ในช่วงของคริสตจักรแต่กาลียุคเจ็ดปีนั้นจะเป็นระบบของ หกหกหกที่จะเกิดขึ้นซึ่งมีการบันทึกในพระธรรมพระธรรมมัทธิวยี่สิบสี่และดาเนียลบทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ดอย่างชัดมากแน่นอนในช่วงกาลียุคเจ็ดปีนั้นจะมีการใช้ระบบหกหกหกแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเรามองพระคัมภีร์มันไม่สอดคล้องกับเวลานี้ในกาลียุคเจ็ดปีจะเริ่มต้นด้วยการมีการทำพันธสัญญาระหว่างเขาเรียกว่าโลกของอิสราเอลกับอาหรับแน่นอนและให้อิสราเอลมีการสร้างวิหารให้มีการเขาเรียกว่าสร้างวิหารและมีการบูรณาการการนมัสการพระเจ้ากลับคืนมาต่างๆนั่นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่วันนี้ยังไม่มี และหกหกอยู่ที่ไหนพี่น้องครับไม่ใช่เวลานี้ ดังนั้นนอกจากนั้นเหตุผลที่เรามักจะอ้างว่าเราดูแลตัวเองได้ เป็นไปไม่ได้พี่น้องครับ เพราะว่าวันนี้เรามีความเสี่ยงมาก โอกาสติดสูงมากถ้าเราไม่ฉีดและไม่รับวัคซีน และเราเห็นประสบการณ์วันนี้ตลอดเวลา ดังนั้นคำถามก็คือคริสเตียนควรจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือไม่ ผมอยากจะถามพี่น้องว่ามีเหตุผลอะไรที่เราไม่ควรฉีด จากเหตุผลที่ผมยกมาพี่น้องครับเราสามารถหาข้อโต้แย้งและก็โต้กลับได้อย่างดีพอและมีเหตุผลที่ดีกว่าที่เราอ้างสี่ประการที่ผ่านมา การฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนแท้ที่จริงมีผลที่ต่างกันจริงพี่น้องครับ จากประสบการณ์ผมมีมาแล้วและเห็นคนรอบข้างมีมาแล้วที่ทำงานบ้าง คนที่ฉีดและไม่ฉีดมีผลที่ต่างกัน อย่างเช่นตัวเลขของการติดคนที่ไม่ฉีดสูงมากแต่ตัวเลขของคนที่ฉีดแล้วมีโอกาสป้องกันได้สูงมากด้วย พระคัมภีร์ได้กล่าวเรื่องนี้ยังไงครับได้พูดถึงการที่คริสเตียนมีบทบาทหน้าที่จะต้องดูแลร่างกายของตัวเองอย่างไรเปรียบเหมือนกับว่าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเราจะต้องดูแลและพระวิหารนี้เป็นวิหารหรือกายที่พระเจ้าได้ทรงซื้อเราด้วยราคาที่แสนแพงมากดังนั้นจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตร่างกายนี้อย่างเดียวก็คือเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า จริงอยู่นะครับ การฉีดวัคซีนหรือไม่เป็นสิทธิและมีสิทธิเสรีส่วนบุคคลณวันนี้ที่เราใช้กันในกฎต่างๆทั่วโลกสากล ฉีดหรือไม่ฉีดก็ได้ แต่ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราจะยืนอ้างจุดนี้ไม่ได้พี่น้องครับเพราะคริสเตียนจะต้องไม่ใช้เสรีภาพเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเพราะวจนะพระเจ้ากล่าวชัดเจนในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบสองบทที่สิบข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ซึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้แต่ทุกสิ่งที่ทำได้นั้นไม่ได้เป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทำนั้นเป็นประโยชน์ ดังนั้นพระคัมภีร์จึงหนุนใจคริสเตียนทั้งหลายนะครับที่จะใช้ชีวิตร่างกายนี้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมให้มากที่สุด และอย่างที่สามการฉีดวัคซีนไม่ได้ขัดต่อหลักข้อเชื่อหรือพระคัมภีร์หรือศาสนศาสตร์คริสเตียนเลยพี่น้องครับอย่าหลงเรื่องนี้เลยพระคัมภีร์มีการระบุชัดจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ระบบของหกหกหกดังนั้นพระคัมภีร์มีคำตอบเรื่องนี้ วัคซีนไม่ใช่การทำบาปหรือการฉีดวัคซีนไม่ได้การเป็นการทำบาปหรือการต่อต้านพระเจ้าพี่น้องครับ แท้ที่จริงนะโควิด สิบเก้า นี้เป็นเชื้อโรคไม่ใช่ซาตาน วัคซีนโควิดเป็นยาไม่ใช่ระบบของหกหกหกที่เรากำลังอ้างกัน พระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปดคริสเตียนทุกคนจะต้องใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้งสิ่งที่ดียอดเยี่ยมและสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่น่ายกย่องสรรเสริญ การฉีดวัคซีนโควิดพี่น้องพิจารณาเห็นผลดีมากกว่าเสียหรือไม่ และพระคัมภีร์ยังกล่าวท้าชวนคริสเตียนผู้เชื่อให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองหรือเรามีความรับผิดชอบต่อเพื่อนบ้านของเราที่เราจะต้องไม่เป็นพิษเป็นภัยเป็นพาหะให้แก่พี่น้องเราจะต้องปกป้องชุมชนรักษาชุมชนของเราถ้าไม่ฉีดหนึ่งในครอบครัวนั้นจะกระจายไปสู่สังคมมากขนาดไหน และพระคัมภีร์สนับสนุนให้เราเชื่อฟังรัฐบาล ซึ่งเป็นผู้ดูแลประชากรหรือประเทศ และยิ่งรัฐบาลสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่ดีไม่ขัดต่อหลักจริยธรรมพี่น้องครับเราจะต้องไม่ต่อต้านเรื่องนี้ ดังนั้นวันนี้นะครับพระคัมภีร์กล่าวว่า ร่างกายของเรามีคุณค่ามากในฐานะที่เป็นคริสเตียน พระเจ้าทรงซื้อเราด้วยราคาที่แพงมากดังนั้นให้เราคิดในแง่ว่าเราจะใช้ร่างกายนี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างไร คำถามที่เรากำลังถามก็คือเราควรจะฉีดวัคซีนหรือไม่ พี่น้องครับเรามีชีวิตเดียวในโลกนี้และพระเจ้าทรงซื้อและไถ่เราด้วยราคาแพงมากหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ดให้หลักการที่ชัดเจนมากฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตามจงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า พี่น้องครับ พระคัมภีร์มีคำตอบ และคริสเตียนควรจะฉีดวัคซีนหรือไม่ ขอพิจารณาและเชิญชวนพี่น้องที่จะติดตามพระคัมภีร์มีคำตอบตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ